สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้มากับคลิปสุ่มค่ะว่าทำอย่างไรจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่สิ่งแรกที่ต้องปรับเลยค่ะ ต้องอย่ามองว่าโอกาสมันไม่มีนะ ตัวของ Eight of Swords เนี่ยเราเองค่ะอาจจะปิดกั้นโอกาสของตัวเองอยู่ หรือมองไม่เห็นโอกาส หรือกำลังแบบว่ากลัวว่าจะไม่มีโอกาสในการเติบโตนะ สิ่งที่ไพ่แนะนำนะคะ ขอให้คุณนะคะ ลองปรึกษาคนรอบข้างนะคะ หรือ present ตัวเองให้มากขึ้นนำเสนอตัวเองให้มากขึ้น ขอให้คุณรู้จักการสื่อสารค่ะ ตัวของ King of Wands ขึ้นมาเนี่ยลองทำงานด้วย passion หรือว่ามีความเป็นผู้นำมากขึ้น สื่อสารแล้วก็มีความสุขในการทำงานมากขึ้น ขอให้คุณเริ่มจากมีความหวังนะคะ Queen of Wands ขึ้นมานะคะ ลองเอ่อ position ตัวเองเป็นระดับหัวหน้าดูค่ะ ว่าคนที่เป็นหัวหน้าจะต้องทำอย่างไร แล้วก็มันเหมือนเป็นการเรียกว่าเป็น think the end in your mind นะคะ ก็คือลักษณะของว่าปลายทางถ้าคนที่เราจะเป็นนะคะคือเป็นคนลักษณะแบบไหน เราต้องย้อนกลับไปเป็นลักษณะแบบนั้น หนึ่งคือมีความหวังอยู่เสมอเนาะ อย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้อันดับแรกเลยนะคะ mindset อย่า fix ว่าตัวเองทำไม่ได้นะ สองก็คือทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจศักยภาพของคุณเพียงพอค่ะ ถ้าวันนี้ยังไม่พอลองติดต่อหรือว่าลองลองลองสอบถามคนรอบข้าง หรือลองถามหัวหน้าของคุณก็ได้ค่ะว่าถ้าจะโตไปในระดับถัดไปอ่ะตัวคุณอาจจะต้องพัฒนาด้านไหนมีเรื่องอะไรที่ต้องแนะนำนะคะ ตัวของ King of Cup ขึ้นมาเนี่ยขอให้คุณทำด้วยความรักสิ่งที่คุณทำด้วยความรักค่ะ คุณจะทำมันได้ดีเสมอ Four of Wands ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าโอกาสในการเติบโตอย่างมั่นคงอะค่ะ มันพร้อมรอคุณอยู่แล้ว ขอให้คุณรู้จักสื่อสาร ขอให้คุณรู้จักเอ่อ communicate ออกไปมากขึ้นนะคะ หรือว่า present ตัวเองให้มากขึ้นนะคะ คุณก็จะต้องมีโอกาสที่ได้รับการโปรโมทแน่นอนนะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไม่ได้ไกลเกินไป อันดับแรกเปลี่ยนที่ mindset นะคะ ลงมือทำตั้งเป้าและวางแผนค่ะ โอกาสดีๆนะคะ ตั้งคิดว่าจะเข้ามาภายใน หก เดือนค่ะ ใครเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจลูกตาลค่ะ ส่วนใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อ ไลน์ Official เขา ไลน์ แอด แอท Tarot by Luktan ได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ